ดู เหมือนมีฟาร์มหอยทากนะบ้านเราเนี่ย ดูดิ เห็นไหม นู่น ค่อยๆคืบ นะ มีฟาร์มหอยทากนะ อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก จะบอกให้ คือ เขาก็กินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้านั่นแหละ เวลาเดินไปไหนเขาก็จะกินไงหอยทากไข่ที่200-300 ฟองไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือต้องเอาไปไว้นอกบ้านนะจ๊ะ เนี่ยตัวใหญ่ไหมล่ะ ตัวใหญ่ดิ ว้ายอย่าร้องอย่าร้อง ตัวใหญ่ไหม นี่มีลูกด้วยหรอเปล่า นี่ด้วยอ่ะ นี่ โอ๊ย เอาไปคั่วดีไหม เอาไปคั่ว โอ๊ยตายแล้วเกือบเหยียบ โอ้ย ดูสิ เยอะไหม เยอะ บ้านเรานี่หอยทากเยอะจริงๆนะ เกษตรปลอดสารเกษตรอินทรีย์ก็อย่างนี้แหละ แน่ ขึ้นสูงเนี่ยขึ้นสูง คนปลูกผักแบบปลอดสารอย่างพวกเรา ทำใจเรื่องนี้ไว้นะ เพราะว่า พวกพืชผักต่างๆของเราค่อนข้างจะหอมหวานมาก อึ๊บ อุ้ย เนื้อเยอะๆแบบเนี้ยอยากลองกินจัง <laughs> คือเห็นคนอื่นเขากินแล้วเราก็ยังไม่กล้ากินนั่น ยังไม่กล้าที่จะลองกินเลยนะนี่ นี่แค่นี่หมองเดียวนะ นี่หมองเดียวนะฟิง หมองเดียวนะจ๊ะ คิดดูเอาก็แล้วกันพอดีมารดน้ำหมัก แล้วเจอไง น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักปลาเราจะรดพืชผักของเราทุกชนิด ฮะ น่ากินนะเนื้อเยอะด้วย เดี๋ยวกันส่องก่อน ทำไมถึงมารวมตัวกันอยู่หม่องนี้ มีก็แน่ ส่องดีๆส่องดีๆนะจ๊ะอึ๊บ นะ ที่คาดผมหลุด ต้องเบิ่งดีๆ อุ้ย ตามน้ำหมักอะ นี่ เดินเก็บครับเดินเก็บ เขาจะเยอะมาก คืออย่างที่บอกบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเราทุกบ้านน่ะ ที่ปลูกผักแบบปลอดสารน่ะ ไข่ทีก็เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมนะจะบอกให้ ไข่ทีเพียบเลย เยอะดี ฟิง เชื่อป่ะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งเขาทำปุ๋ยน้ำหมัก หอยทากอ่ะ เขาจะมีแคลเซียมเยอะโปรตีนเยอะใช่ป่ะ ต้นไม้งามงาม เราเห็นเขาทำมาแต่ว่า มันจะมีแบบ เราเข้าใจคนที่รักสัตว์ไง เขาเห็นแบบจับมาใส่ถังหมักถังหมักโยนโยนถังหมัก มันเป็นการทรมานสัตว์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำคลิปหรอก มีป่ะจ๊ะ ไม่มีแล้วนะ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะเธอกินเก่ง เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมี ลูกสอง <laughs> เฮ้ยไปแปลงเพลงเขาอีกแล้วไปแล้วนะ ให้มาดูแค่นี้แหละ ฝั่งนู้นอาหารเยอะเห็นป่ะอาหารเยอะมากเลย นี่เราพาทัวร์เนี่ย ทัวร์เลยนะ จะรอดนกหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาก็เป็นอาหารนกไง อ่ะนี่อาหารเพียบเลยป่ะฝั่งเนี้ยอาหารเยอะไหมเยอะเยอะเลยเห็นป่ะ เนี่ยพอเขาตายเปลือกเขาก็เป็นแคลเซียมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเขาตายไปเปลือกเขาก็จะเป็นแคลเซียม เยอะดีจริง ไว้เนี่ยแหละ อยู่กันดีๆนะ มะละกอโอเคละ เดี๋ยว รอให้ หมดอายุไขกัน ก็ตัดทำปุ๋ยหมัก ทุกสิ่งทุกอย่างทำปุ๋ยหมักได้นะพืชผักทุกชนิด รู้เปล่า เอามาทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีเลย เพิ่งจะตัดแต่งไป แตกยอดแล้ว มะยมกินยอด บ้านเราเป็นมะยมกินยอดนะจ๊ะไม่ใช่มะยมกินลูก <laughs> ปลูกกี่ต้นก็กินแต่ยอด ยอดอ่อนๆอย่างแซ่บเลยกินกับส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ ซกเล็ก เป็นตาแซ่บคัก วันนั้นก็เจอเขากินนี่ กินพริก ที่เราปักชำไป ไม่เป็นไรแบ่งกันกินแล้วกันโอ้ย ดูข้าวโพดเดี๋ยวเอามาฝังเล่นๆนะนึกว่าจะไม่งอกมันงอกเต็มไปหมดเลยข้าวโพด ไปดีกว่า พอดีกำลังให้หนูโอ้โหยังเหลืออีกตัว รอดสายตามไปได้ไง อึ๊บ ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้นติดเที่ยวบินเนี่ยชฎาพรแอร์ไลน์ปูนกะปูนกะ ปูนกะ เอาฮึบ อึ๊บ อุ้ยตายแล้วหัวแตก <laughs> หัวแตกอีกแล้ว เฮ้ย ป๊าป๊า อะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย ป๊าป๊าทำอะไร
โยนลงไปข้างล่าง
อ๋อถอนเหรอตกใจโอ้โหป๊าป๊าพอดีเราอัดคลิปอยู่แล้วได้ยินเสียงโครมโครมนี่ป๊าป๊าเราถอน ไอ้ต้นอะไรวะนี่ น่าจะเป็นไทรนะดูดิ โอ้ย เดี๋ยวเราดึงลงมาทำปุ๋ยหมักนะจ๊ะทุกคน ตัดแล้วทำปุ๋ยหมักโอ้ยเราใจหายใจคว่ำหมดเลยได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่มันดอกคมๆกับข่าวนี่เราเป็นห่วงป๊าป๊า เดี๋ยวดึงลงมาก่อน โอ้โห ดูเด็ดูความที่มันซอกแซก ซอกแซกมันได้อะไรหรือเปล่าได้ปุ๋ยขี้นกด้วยรู้ป่ะเนี่ยรู้ป่ะถึงได้งามเห็นไหม เห็นไหม นะป๊าป๊าดีหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เห็นไหมดูดิ พอดีเลย เรากำลังจะจัดนู่นจัดนี่เรียงนู่นเรียงนี่ด้วยนะ เดี๋ยวก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าจะจบคลิปแค่ตรงนั้นพอดีได้ยินเสียงป๊าป๊าพอดี นี่เรากำลังจะจัดเรียงใหม่ย้ายใหม่ แล้วก็ เหนื่อยแต่เช้าเลย เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้โล่งเพราะอะไรเปล่า เพราะว่า ต้องเผื่อที่ไว้แล้วล่ะ เวลาพาแม่ไปหาหมอน่ะสมมติแม่ป่วยใช่ไหมพอแม่ป่วยเนี่ย ถ้ามีตรงมีเตียงเข็นมันจะได้สะดวกไงตรงเนี้ยอันนี้ทำโซนนี้ไว้ ล่วงหน้าก่อน เพราะเวลาพาแม่ไปหาหมอมันจะได้สะดวกหน่อยสะดวกโซนนี้แหละ ตอนนั้นมีรถ ambulance รถพยาบาลมารับแม่ มันเกะกะไงเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโล่งๆหน่อยโซนเนี้ย เยอะดีหอยทากบ้านเราเนี่ย นี่ ศัตรูพืช กินใหญ่เลย กินหญ้า กินทุกวันน่ะใครบอกหมาแบบป่วย ถ้าเขากินหญ้าคือเขาป่วย ไม่ใช่หรอกเขากินทุกวัน เนี่ยมอคค่าเนี่ยเขากินทุกวันน่ะเห็นป่ะอร่อยไหมลูกอร่อย ผักปลอดสารหญ้าปลอดสารบ้านแม่กินดีมีประโยชน์อ้วนเลยดูสิ บัวควายกินหญ้าแล้วยังอ้วนๆเลย เอาใครอยากอ้วนกินหญ้า อะไร เฮ้ยที่ไอ้นั่นเป็น อะไร เห็นป่ะ ใครอยากอ้วนกินหญ้า <laughs> แข็งแรงด้วยนั่นน่ะใช่ไหมฟิงเป็นไรลูกเดินดีๆนะ เดี๋ยวต้องเก็บกวาดนี่ที่เรา คลิปนี้ปล่อยไป อาจจะ อะไรนะเราอาจจะ เกลี้ยงไปแล้วโซนนี้อาจจะเกลี้ยงไปแล้วนู่นด้วย ทำไมกล้องมันเดี๋ยวซูมเดี๋ยวไม่ซูม บางทีกดก็ไม่ติด <laughs> กล้องหล่นบ่อย โอ้ โยนมาโยนมาเดี๋ยวเก็บเองพอดีกำลังจะจัดขอแวะดูน้องหนวดหน่อยดิ นะน้องหนวด สวัสดีจ้าน้องหนวดช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ มันซูมกล้องมันซูมแล้วมันไม่กลับที่เดิมอะเนี่ย กลับละ นี่มะเขือยาวมันน้องหนวด ติดดอกอีกเยอะ แล้วก็ออกอีกเยอะ ดูสิคราวที่แล้วเก็บไปทำซุปไปผัดมะเขือ ติดอีกเยอะ เห็นไหม ช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยพวกเรานะมาซื้อของช่องเรานี่แหละ กระท่อมก็ไปที่ช่องแม่บีปลูกผัก อ้อยหวาน อ้อยดำก็ไปที่ช่องแม่น้อยทำสวน น้อยทำสวน ช่อง9 9น้องเอเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอ้นั่นของน้องจี๊ด โอ้ยเลอะเทอะใหญ่แล้ว9 9เกษตรอินทรีย์ส่วนนี่น้องจี๊ดเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ จะเก็บไว้ทำไอ้นี่ ทำเมล็ดพันธุ์ นี่ทำเมล็ดพันธุ์ต่อนี่ของน้องจี๊ดให้มานะพวก ถั่วไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่าถั่วดงถั่วแดงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็บ้านไร่องพยอมไปดูคุณหน่อย นี่เรากำลังเคลียร์พื้นที่อยู่พอดีเลย แล้วเอาน้ำหมักไปรดราดแล้วก็กะว่าจะมาเก็บตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเอาไปมองหลังบ้านนะเนี่ย คือมันต้องเคลียร์ตรงนี้แหละทำไปวันละนิดวันละหน่อยตรงนี้ก็จะเคลียร์เหมือนกันนี่ ที่เห็นนี่เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ละถ่ายจนแดดมา สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเรา มันมีอะไรให้เราทำเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลยทำตอนที่เรากำลังมีพละกำลังมีแรง เพราะฉะนั้นทำไปบ่นไปได้นะพวกเรา มันเหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยก็บ่นนะ บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนี่บ่นนั่นนะ ลุยช่างบ่น <laughs> สนุกสนานนะกับการทำสวนเพราะอีกหน่อยถ้าหมดเรี่ยวหมดแรงแก่เฒ่าชราก็ทำไม่ไหวแล้วเหมือนเนี่ยอีกหน่อยป้าเราขึ้นชั้น2ไม่ได้แล้วแก่เฒ่ามากๆแล้วลงมานอนกองรวมกันอยู่ข้างล่าง <laughs> เห็นไหม ทำบ้านทำ 4-5 ชั้น พอสุดท้ายแล้วขึ้นกันไม่ไหวแล้วลงบันไดลงมานอนกองกันรวมกันข้างล่างนี่แหละ นะ ใครจะไปขึ้นไหวล่ะนึกถึงอนาคตข้างหน้าที่เราแก่เฒ่าชราแม้แต่ก้าวขาเดินยังไม่ไหวเลย เนี่ยกระทงกระถางนะยกไหวป่ะพอแก่มากๆยกไม่ไหว ขนาดนี้ยังยกไม่ไหวเลยถ้าแก่มากๆเนี่ยบัวเนี่ย จะตำน้ำพริก ยังยกสากขึ้นแทบไม่ได้ถ้าเป็นอะไรนะครกหินน่ะใช่ป่ะ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรสัจธรรมชีวิตมนุษย์ ทำตอนที่กำลังมีแรงนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง โอ้ ป้าป้าเคลียร์พื้นที่ใหญ่เลย นี่แหละที่เราอยากจะบอกว่าสัจธรรมชีวิตมนุษย์มันเป็นอย่างนี้แหละ บางบ้าน ทำห้องให้ลูก 4-5 คนเนี่ยครบ5 คนเลยนะ ฮะพอ ลูก เรียนจบทำงานแต่งงานมีครอบครัว5 ห้องก็ ปล่อยว่างให้เช่าได้นะจ๊ะ <laughs> ของเรานี่2 ห้องของลูกก็ว่างแล้วนะ ว่างมานานแล้ว ว่างมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ยอยู่กันแม่เราอาเฮีย3 คน อยู่กันไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าใครตายก่อนนะ แค่นั้นเอง อยู่กันจนกว่าจะตายจากกันไปข้างหนึ่ง แค่นั้นเอง นี่คือสัจธรรมชีวิตมนุษย์ ป๊าป๊าตักดินสาดออกไปเหรอ สาดลงหลังคาก็ได้เดี๋ยวพอฝนตกหนักๆมันก็ชะออกเองอ่ะ พวกกันสาดพวกเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวฝนตกหนักๆเขาก็ชะพวกฝุ่นพวกอะไรออกไปเองน่ะ
นกมันขยันเอา ดินขึ้นมาเนาะ
ใช่ จริงๆอะส่วนมากจะเป็นขี้นกอะป๊า เป็นขี้ของนกนะ ป๊าบอกไม่ส่วนมากมันจะเป็น ขี้ของนกส่วนใหญ่ ขี้นกก็เป็นปุ๋ยชั้นดีนะจ๊ะทุกคน ตักมาแล้วใส่ต้นไม้งามงามดิ นั่นที่ป๊าตักออกมานะปุ๋ยทั้งนั้นเลยน่ะ ป๊าตักสาดออกมาน่ะ นั่นคือปุ๋ย ให้ส่องดูว่าจะเนี่ย ว่าจะถ่ายแค่ตรงนั้นนะ พอดีได้ยินเสียงไงก็เลยเอาต่อเนื่องไปเลยยาวไปเลยแล้วกัน คลิปนี้ไม่รู้จะปล่อยตอนไหน กว่าจะปล่อยได้ตรงนี้ก็น่าจะโล่งแล้วเนี่ย น่าจะโล่ง สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงหมดพลังอ่ะแต่ถ้าเหนื่อยถ้ามีปัญหาสุขภาพก็หยุดพัก แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก เฮ้ย นี่อีกแล้วเห็นป่ะนี่ เยอะไหมล่ะถ้าเดินดีๆรอบบ้านเนี่ยหูได้เยอะนะ ไม่เอาเธอจะมากินพริกตุ้มไม่ได้อุตส่าห์เพาะไว้พริกตุ้มมีปัญหา ตอนนั้นมีปัญหามากเลยพริกตุ้ม เราเลยต้องเพาะใหม่ อันนี้เอาออกอันนี้ด้วยเจออีกแล้ว ชีวิตพวกเธอดิอยู่กับฉันไม่ได้ไม่ได้ จริงๆอะเราอยากจะบอกว่าเราเก็บหอยทากอะได้เยอะมากนะทุกวันเลย คือถ้าเดินไปก็เจออีกอะ เดินไปก็เจออีกอะ ถ้าเขาไปเจอพวกต้นกล้าที่เราเพาะไว้อะไม่เหลือ อ้าวเป็นอะไรเนี่ยโทรศัพท์ เดี๋ยวกันนะโทรศัพท์ อยู่ดีๆก็ มีปัญหา สงสัยต้อง พอดีใช้เครื่องเก่า ไปอยู่กับพักพวกนะไปไหนกันแล้วนะ ดูสิ พอดีใช้เครื่องเก่าถ่าย อ๋อยังกองรวมกันอยู่ยังไม่ไปไหนใช่ไหมจ๊ะโอเคอ่ะโอ้เยอะดีไหมเยอะดีไหมโอ้โหเพียบเลยไหนถ่ายหน่อยดิถ่ายหน่อยดิ โอเค ฟิงฟิงมันฟิงห้ามห้าม พอดีฟิงจะออกมาเปิดประตูฟิงเขาชอบจะออก เอาอัญชันพี่จิ๊บไปโรยดีไหมเนี่ยอัญชันสีขาวเนี่ย เอาไปโรยไว้หน้าบ้านดีไหมเผื่อใคร ไปใครมาจะได้เก็บดอกไปกินแล้วก็ เก็บเมล็ดพันธุ์ไป ไปละพอละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะ ให้ความรู้พวกเรา ทุกช่องเลย เพราะฉะนั้น ช่องเล็กช่องใหญ่ไปกดติดตามได้เลย เฮ้ยเหนื่อย ฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน <coughs> ลีลาท่าทางกวนกวน เอาห้าหุ่นหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอเคเดี๋ยวเราก็จะได้เวลาเก็บแล้วนะถั่วเธอนี่ถั่วพุ่ม เก็บปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะพวกเราปลูกแล้วก็ต้อง ปล่อยให้มันแก่แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายต่อ เข้าใจใช่ไหม อย่าลืมนะจ๊ะลงคลิปรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิว นะลงไปรัวๆเลยสำหรับช่องเจาะกลุ่มนะ ช่องเจาะกลุ่มไม่ว่าจะเจาะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่พืชผักต่างๆเจาะได้หมดนะ ต้นนู้นต้นนี้สารพัดเขาจะมีกลุ่มของเขา กลุ่มดอกไม้กลุ่มไม้มงคลกลุ่มว่านกลุ่มกล้วยไม้จะเป็นกลุ่มๆไปสำหรับคนเล่นน่ะเข้าใจป่ะ กลุ่มบอระเพ็ดกลุ่มแคคตัส กลุ่มสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยแต่แหละ ลงคลิปไปรัวๆมันจะเป็นกลุ่มๆจะมีคนเข้ามาดูพวกเราเองอ่ะ คนรักการปลูกเหมือนกันจะเข้ามาดูเท่านั้นนะจ๊ะ ไปแล้วไปรดน้ำต่อ เขาเรียกว่าเป็นคลิปแบบเฉพาะกิจ <laughs> กำลังให้ปุ๋ยหมักต้นไม้เจอพอดีเลยหอยถ่ายซะหน่อย ไปแล้วแค่นี้นะ